สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ EP นี้พามาอัปเดตบอนสีกันต่อจาก EP ที่แล้วนะครับไปดูว่ามีบอนสีชนิดไหนรอดบ้างบอนสีชนิดไหนที่ ฟื้นคืนชีพกลับคืนมาอีกบ้างเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตพร้อมๆกัน นะครับในต้นคลิปนี้ทุกท่านจะเห็นใบพริ้วยาว ปลายสวยๆแบบนี้นี่คือนางรากสดนะครับหนึ่งในตับนางสงกรานต์นั่นเองดูครับ การให้สีสวยงามมากนะครับสวยงามมากๆเนี่ยครับนางรากสดสีสดจริงๆนะครับนี่ก็อยู่นอกตู้ยุบไปแล้วงอกขึ้นมานะครับน่าจะมีอยู่ 3-4 หน่อ นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ วันนี้จะพาไปอัปเดตนะครับสดชื่นมากช่วงนี้นะครับหลังจากฝนหยุดไปได้ 2-3 วันแล้วนะครับนี่ก็งอกกลับมาใหม่ครับนี่ปักษาพนาวัน นะครับปักษาพนาวันต้นนี้เป็นบอนมีแข้งนะครับนี่ครับเป็นบอนมีแข้งนะครับปักษาพนาวัน รอบที่แล้วเราอัปเดตตู้เล็กนะครับตู้กระถาง4 นิ้วเดี๋ยววันนี้จะไปดูตู้ด้านหลังฝั่งโน้นนะครับไปอัปเดตบอนสีว่ามีต้นไหนพอที่จะ ทำจำนวนได้บ้างและหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าตอนนี้ทาง สวนบอนสีพระทำมี บอนสีชนิดไหนบ้างนะครับที่ พอจะมีจำนวนในตอนนี้หรือว่าสอบถามบางชนิดเข้ามาก็อาจจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวพาไปโชว์เอาเริ่มจากตู้ใหญ่นี่ก่อนก็ได้นะครับ เดินมาเห็นพอดีไม่รู้ว่าต้นไหนชื่ออะไรบ้างอาจจะลืมไปแล้วก็มีนะครับขออภัย ยังไงใคร นึกชื่อออกก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ในตู้นี้จะมีตัวที่จำชื่อไม่ได้อยู่นะครับอย่างเช่นต้นนี้ นะครับต้นนี้น่าจะ รัตน รุ่งโรจน์ไหมครับ ใช่ไหมครับใช่รัตนรุ่งโรจน์ไหม ถ้าใช่ให้พิมพ์ว่าใช่รัตนรุ่งโรจน์นะครับ ดูครับนี่เดี๋ยววางให้ดู สวยมากออกดอกแล้วด้วยนะครับ นี่ครับด่างเขาจะมีสีเหลืองสีเขียวมิ้นท์สีขาวสีชมพู นะครับนี่ครับ นี่ใบนี้สวยมาก นี่ครับสีมิ้นท์นะครับ อันนี้จะเป็นเทพอักษรา ตัวนี้จะเป็นเทพคีรีนะครับตัวนี้จะเป็นต้องมนตรานี่ครับต้องมนตราสวยงามมากสีสดๆแบบนี้ ต้นนี้ลืมชื่อนะครับเดี๋ยว ต้องไปหาชื่อ จำชื่อไม่ได้นะครับใครนึกชื่อออกช่วยบอกที ต้นนี้ครับ ใบแดงกระดูกดำเนี่ยครับเป็นเม็ดเม็ดแดงๆเนี่ยครับ ต้นนี้ นี่ครับ ใครนึกชื่อออกช่วยบอกทีนะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็น ตัวที่ อยู่คู่กันก็คล้ายกันมากระหว่างเทพอักษรากับราศีสิงห์นะครับสองต้นนั้นอยู่ด้วยกันนะครับโอ้ตัวนั้นก็สวยหลวงปู่สิทธิ์นะครับนี่ ด่างเหลืองเลยนะครับอันนี้คือเลี้ยงเป็นฟอร์มกอรวมกับต้นอื่นนะครับ เลี้ยงรวมกันเห็นไหมครับมีทั้งหยกจักรพรรดิ มีทั้งหลวงปู่สิทธิ์นะครับมีทั้งเทพคีรีอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในนั้น รวมกันเป็นฟอร์มกอข้างๆนี้นะครับนี่ก็ตับนางสงกรานต์นะครับโคราคะเทวีใครยังไม่มีสอบถามได้นะครับนี่ครับ อันนี้โคราคะเทวีนะครับไม่ใช่กวนอิม เนี่ยครับพื้นใบขาวกระดูกขาวนะครับพื้นใบขาวกระดูกขาวขอบเขียว นะครับบางต้นที่เขาอายุเยอะๆนี่ขอบก็จะออกเขียวๆเทาๆออกสีหมอกๆนะครับ นี่คือนางโคราคะเทวีหนึ่งในตับนางสงกรานต์นะครับใครยังไม่มีตามเก็บสะสมกันนะครับ ฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นบรมพิมานนี่ครับบรมพิมานที่อันนี้จะเป็นตัวที่ผ่าจากต้นแม่ออกมาก็จะมีเนี่ยครับทั้งหน้าเขียว นะครับหน้าเขียวหน้าขาวนะครับแต่ว่าหน้า original จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ หน้าขาวขาวกับ สลับเขียว นะครับนี่ครับเหมือนลายหินอ่อนแต่อันนี้เขาจะเขียวล้วนเลยแต่ใบคือใบใหญ่หนาดีมากๆนะครับอันนี้ เขาเพิ่งจะงอกมาใหม่นะครับเขายุบไปกระถางหนึ่งกระถางสองแล้วก็มี นี่ครับกระถางนี้3 4อันนี้คือกำลังงอก นี่ครับหลังจากที่ยุบไปกำลังงอกมาใหม่ ดูความเขียวความหนาของใบนะครับ มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์มากๆนะครับ นี่ก็ เทพคีรีนะครับเทพคีรี นี่ครับดารานพรัตน์โอ้ป้ายแบบ ป้ายสวยมาก เป็นแดงชมพูนะครับ อยู่ในนี้ เขาคือเมื่อก่อนเขายุบไป นะครับงอกมารอบนี้มีอยู่2ต้น ดูความป้ายของเขานะครับป้ายแดงชมพูสวยมาก สำหรับ ดารานพรัตน์นะครับดารานพรัตน์ ฝั่งนี้จะเป็นน่าจะเป็นนารีบูรพานะครับนี่ นารีบูรพานี่ครับนารีบูรพาสีชมพูตัวนี้จะเป็นตับจังหวัดนะครับจำชื่อไม่ได้ใครจำได้ช่วยแจ้งทีครับนี่ครับ <laughs> ลืมจริงๆเราน่าจะเป็นตับจังหวัดนะครับ ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้จะพาไปโอ้ เนี่ยครับฟอร์มกอสวยมากนะครับสวยมากๆเดี๋ยวให้ดูมีฟอร์มกออะไรบ้าง ตัวนี้เทพนรินทร์ครับหลายๆท่านได้ต้นลูกไปแล้วนะครับนี่ครับ เทพนรินทร์นะครับเทพนรินทร์ นะครับเทพนรินทร์เป็นบอนมีแข้งนะครับเป็นบอนมีแข้งให้สีสวยนะครับใบดกเชียว นะครับถัดไปนั้นก็บรมพิมานนะครับบรมพิมานเหมือนกันโอ้ใบหนาดีแล้วก็เนี่ยครับผมนี่ นี่คือสุดปรารถนาเนี่ยครับใครชอบสาย dark แดงกระดูกดำนะครับสวยงามมากนะครับสุดปรารถนาชื่อก็เพราะนะครับชื่อก็เพราะ นะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกก็ฟอร์มก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ ครับ เนาะราหูอมจันทร์ก็มี ดูพระโมคคัลลานะเนี่ยครับพระโมคคัลลานะ แดงสวยนะครับพระโมคคัลลานะ นะครับนี่ราหูอมจันทร์ เดี๋ยว ถ้าเกิดใบใหญ่กว่านี้ยิ่งจะอลังการนะครับ นี่เพิ่งจะงอกมาใหม่เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้อัปเดตหรือยังเอ่ยฝั่งนี้น่าจะไปแล้วเนาะ อ๋อ มีตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้น่าจะเป็น อายเรศนะครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังแยกอายเรศกับบ่วงบรรจถรอยู่นะครับรอเขาโตสักนิดนึง เพราะว่าหน้าเขาจะคล้ายๆกันนะครับ อายเรศกับบ่วงบรรจถรน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี ตัวนี้หลวงปู่สิทธิ์เนี่ยครับหลวงปู่สิทธิ์ มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะครับ อันนี้ด่างเหลือง ด่างเหลืองแล้วก็มีด่างขาวนะครับ นู่นนะครับต้นใหญ่ เทพนรินทร์ เทพนรินทร์นี่ก็ยิ่งโตยิ่งสวยเห็นไหมครับ ออกดอกแล้วนี่ ดูความพลิ้วของใบเขาเห็นไหมครับ มนต์เสน่ห์ของเทพนรินทร์ คลาสสิกมากนะครับคลาสสิกมากๆนี่แล้วก็ยังมีโอ้นะครับยังมี นางรากสดดู ใบสีแดงนี่ ทะลุออกมาเลยนี่ครับ ป้ายสวยมากนะครับนางรากสดชุดนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะป่ะ เนี่ยครับณเมืองนนท์นะครับ ชมพูสวยมากนะครับณเมืองนนท์ดู หน่อเยอะมากนะครับหน่อ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน โอ้ ดูครับเปิดตู้ไว้เนี่ยมาแล้วครับ <laughs> เห็นอะไรไหมครับนี่ มาแล้วรู้สึกว่า หลายๆสวนก็เจอเหมือนกันนะครับนี่ครับผม กำลังกินเลย กินต้นที่ เคยเป็นตัวแรด้วยนะครับต้นนี้คือ เศรษฐีพันล้านดูครับเศรษฐีพันล้านนี่ครับ ด่างสวยมากนี่คือ ตัวแร ในช่วงปี 63-64 เลยนะครับนี่คือตัวที่โด่งดังมาก เศรษฐีพันล้านครับนี่ครับด่างสวยมากรอบนั้นเขาจะมี ด่างชมพูด้วยนะครับ เนี่ยต้นเนี่ยให้ลูกดกด้วยนะครับเศรษฐีพันล้าน นะครับแล้วก็มี อันนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะครับเพชรสุวรรณโชติ นะครับต้นนี้ก็ด่างสวย นะครับ แล้วก็จะมี นี่ตัวนี้ นึกว่าจะไม่รอดนะครับเขากลับมาแล้วครับผมสำหรับกัลปาวสารกัลปาวสาร มีหน้าสวยๆเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอโตดิจะยิ่งเข้มกว่านี้อีกเป็นบอนกาบที่สวยมากนะครับกัลปาวสารใคร ยังไม่มีนะครับแจ้งเข้ามาได้เป็นไม้ประจำสวนบอนสีพระทำเองนะครับสำหรับกัลปาวสาร อันนี้จะเป็นอสงไขยนะครับอสงไขย แล้วก็มี ตัวมณีเมขลาด้วยนะครับนี่ครับ มณีเมขลาดู แดงสวยมาก นะครับ แล้วก็จะมีพวกบงกฎพลอยนะครับบงกฎพลอยหน้าอย่างเงี้ยฉัตรธินกรก็สวยนะครับฉัตรธินกรนะครับ ฉัตรธินกร เป็นบอนที่น่ารักไซส์ compact เป็นทรงพุ่มเตี้ยใบออกมนมนนะครับใบมนมน สีกึ่ง dark dark หน่อยสวยงามมากนะครับติดกันนั่นคือรักเอยนะครับรักเอยนะครับด่างขาวด่างเหลืองนะครับโอ้สวยงาม สวยงามมากสำหรับ รักเอยนะครับตัวนี้จะเป็น โอ้โหตัวนี้หนุ่มเมืองกรุงนี้ก็ ให้ลูกดีนะครับ ทนมากเขายุบแล้วงอกยุบแล้วงอกไปหลายรอบแล้วนะครับแต่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับสำหรับหนุ่มเมืองกรุงของเรานี่ครับ เป็นบอนไซส์เล็กๆนะครับ compact ด่างสวยนะครับเป็นไซส์มินิเลยนะครับสำหรับหนุ่มเมืองกรุง นะครับอันนี้จะเป็นตับ ปางรำพึงนะครับเป็นหนึ่งในตับปางพระประจำวันเกิดส่วนตัวนี้ใบแปลกๆเนี่ยนะครับใบแปลกๆนี่คือฟีนิกซ์ ดูครับโอ้โหสี ดูสีของฟีนิกซ์นะครับนี่ครับ dark มากสดสดสดเลย สีสดมากนะครับสี dark มากๆฟีนิกซ์มีอยู่2ต้นนะครับมีอยู่2ต้น นะครับสวยงาม นะครับส่วนตัวนั้นน่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นคิสมีหรือเปล่าคิสมีนะครับจะมีต้นใหญ่อยู่ คือตอนโตเนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆรูปปากนะครับรูปปาก สวยอันนี้จะเป็นเจ้าปอกแก้วนะ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ ครับ ดูลายของเขา นะครับ อยู่ในตระกูลอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวก เจ้าวังอย่างเงี้ยนะครับราชาวดีอย่างเงี้ยนะครับเจ้าปอแก้ว สวยงามครับผม อันนี้อยู่นอกตู้นี่ก็อัปเดตไปแล้ว ดูหัวเขา หัวเขามาอยู่ข้างนอกก็เกิดนะครับเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ นะครับ มีหลายๆกระถางที่พอจะแยกได้นะครับ ที่พอจะแยกได้นะครับ โอ้ ตู้นี้มีบอนเหลืองด้วย โอ้ สีแบบ สีโดดออกมาเลยนะครับ สีเหลืองเนี่ยโดดออกมาจากเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันต่อใน EP ถัดไปก็แล้วกันนะครับ ยังมีอีกหลายตู้ด้วยครับนี่ ยังมีอีกหลายตู้ที่รอให้ไปอัปเดตกันอยู่นะครับ ยังไงฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอนสีพระทำไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าพามาอัปเดต พาไปแยกจำนวนขยายจำนวนกันต่อนะครับ ที่เคยทำไว้นะครับ ทีนี้ก็จะกลับมานะครับ กลับมาแยกหน่อมาขยายจำนวนหลายๆต้นที่ทุกคนรอคอยที่ทุกคนถามหานะครับ ก็จะได้มีจำนวนแบ่งปันให้นะครับ แบ่งปันให้ไปปลูกกันนะครับ สำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องบอนสีพระทำให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถไปกดติดตามทางช่อง Facebook บอนสีพระทำได้ ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร